สำหรับเรื่องสารเคมีที่อยู่ในสิ่งมีชีวิตนะครับ สารเคมีที่อยู่ในสิ่งมีชีวิตเนี่ยนะครับจะแบ่งออกเป็นสองประเภทด้วยกันนะครับก็คือสารอนินทรีย์และก็สารอินทรีย์สำหรับสารอินทรีย์เนี่ยนะครับมันก็มีอยู่ด้วยกันสองอย่างเท่านั้นก็คือเกลือแร่และก็น้ำส่วนสารอินทรีย์เนี่ยนะครับค่อนข้างที่จะมีเยอะกว่าหน่อย หนึ่ง ก็คือคาร์โบไฮเดรตครับสองโปรตีน สาม ลิปิดครับสี่กรดนิวคลีอิกหรือว่าสารพันธุกรรมและที่ห้าก็จะเป็นวิตามินห้าชนิดนี้ก็จะมีการแบ่งย่อยแต่ละกลุ่มอีกนะครับก็จะแบ่งเป็นสารชีวโมเลกุลนะครับซึ่งสารชีวโมเลกุลได้แก่อะไรบ้างนะครับก็จะเป็นคาร์โบไฮเดรตโปรตีนลิปิดแล้วก็กรดนิวคลีอิกวิตามินไม่ถือว่าเป็นสารชีวโมเลกุลเนื่องจากว่าคุณสมบัติของสารชีวโมเลกุลจะต้องมีขนาดใหญ่สาเหตุที่วิตามินเนี่ยนะครับไม่ถือว่าเป็นสารชีวโมเลกุลเนื่องจากว่ามันมีขนาดเล็กไงทีนี้ในการที่จะกลายเป็นสารชีวโมเลกุลเนี่ยครับอย่างที่ทราบอยู่แล้วว่ามันมีขนาดใหญ่ใช่ไหมครับและมันเป็นโพลิเมอร์ด้วยนะครับแสดงว่ามันจะต้องมีหน่วยย่อยนะครับหรือว่ามันจะต้องมีโมโนเมอร์ที่ประกอบกันแล้วกลายเป็นตัวสารชีวโมเลกุลนั้นๆนะครับอย่างคาร์โบไฮเดรตเองเนี่ยนะครับก็จะมีโมโนแซคคาไรด์หรือว่าน้ำตาลโมเลกุลเดี่ยวเป็นโมโนเมอร์หรือว่าเป็นหน่วยย่อยนะครับหน่วยย่อยของโปรตีนเนี่ยก็จะเป็นกรดอะมิโนหน่วยย่อยของลิปิดก็คือจะแตกต่างจากสารชีวโมเลกุลอื่นๆเนื่องจากว่าหน่วยย่อยของลิปิดเนี่ยมันมีถึงสองชนิดมีอะไรบ้างล่ะหนึ่งกลีเซอรอลและก็กรดไขมันนะครับหน่วยย่อยของสารชีวโมเลกุลสุดท้ายนะครับก็จะเป็นกรดนิวคลีอิกหรือว่าสารพันธุกรรมเนี่ยนะครับหน่วยย่อยของเขาก็จะเป็นนิวคลีโอไทด์โอเคสำหรับวันนี้พูดถึงหน่วยย่อยนะครับของสารชีวโมเลกุลแล้วก็ประเภทของสารเคมีบางส่วนนะครับไม่ว่าจะเป็นสารอนินทรีย์และก็สารอินทรีย์ครั้งหน้านะครับเราจะพูดถึงลักษณะเด่นของสารชีวโมเลกุลแต่ละประเภทกันนะครับว่ามันมีลักษณะเด่นอย่างไรนะครับได้แก่อะไรบ้างมีชนิดย่อยอะไรกันบ้างนะครับโอเคนะประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ